เก็บเขากา
ไม่ลงวะ เอาเงินให้มาวินแน่หาร้อย ไม่ลุงยังจักเนาะ
หา ผู้ซื้อหาศูนย์ศูนย์
คอยว่าเจ้าบาทนี่เหรียญมีแต่เหรียญสิบเหรียญหาเลยเจ้าบาทนี่จะให้มาวินนี่หาร้อยแล้วว่าขี่รถสอนถ่ายเรา
มันบ่
แล้วคือจางจักแสดงว่าเราจักกันนี่เนาะ
ฝันบ่เรียนนี่
ฝันมาขึ้นนั่นสอนถ่ายเราไปไปเพิ่นเอาขอดเหรียญให้เหรียญหาเหรียญสิบเพิ่นว่าเอาเงินให้มาวินแน่แล้วว่าเจ้าบาทนี่เขาว่าหาร้อยแล้วว่า
เดี๋ยวเสียวค่ะ
แล้วยังจักบอกมาวิน
มันเสียวหาที่ศูนย์ภาษา
ถ้าเป็นงวดก้อนนี่ถือเลขได้นี่เนาะ
เดี๋ยวศูนย์ศูนย์บ่ครับแก้วมันเฮ้ยมันโหดเลยมันโหด
ดีนะ เขาว่าเอาของเรา
เอ้ยพอจำได้พอจำได้นะ
มันจะได้ทำเมื่อไหร่มันมีเขามาได้หรือว่า มันมีใครเก็บคนนะเฮ้ย